อันนี้เป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นการเพาะจากเมล็ด เป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ โลกเราทุกวันนี้มันร้อน ร้อนนี่ ถ้าเราไม่ช่วยกันปลูกต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวโลกมันก็จะอยู่ไม่ได้ เราก็จะเดือดร้อน นะถ้าเรามีพื้นฐานในการ เพาะต้นไม้ในการปลูกต้นไม้ ต่อไปเราก็จะมีพื้นฐาน มากขึ้นมากขึ้น สามารถที่จะขยายพันธุ์ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้ แล้วสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ไปถึงการอาหารของเราด้วยทีนี้ เพราะต่อไปถ้าเรามีความรู้มากปุ๊บเราก็จะทำอาหารของเราให้ปลอดภัย ครับเพราะทุกวันนี้อาหารไม่ปลอดภัย ในอาหารมีทั้งสารเคมี มีทั้ง เยอะแยะไปหมด มี ยาฆ่าแมลง มี สารที่ กระตุ้นสารที่เร่ง ทำให้เกิดโรคต่างๆนะ ในอาหารจึงไม่ปลอด เพราะฉะนั้นพอเรามีความรู้ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถที่จะทำอาหารของเราตรงนี้ ขยายพันธุ์ต้นไม้เนี่ยปลูกให้ปลอดภัยเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรง ครับ ต่อไปเนี่ย พอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงทีนี้ก็ เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ตอนนี้เรามีพื้นฐานตรงนี้แล้วนะอันนี้เป็นการรู้เบื้องต้นว่าเราขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะขยายพันธุ์ด้วย หนอมั่งการตอนมั่งการทาบมั่งอะไรมั่งที่จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ชีทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับครับผมก็ขอให้ทุกคนจงเป็น นักพันธุศาสตร์ที่ดี เพราะว่าวิชานี้ก็เป็นวิชาที่แบบช่วยโลกช่วยเหลือโลก อีกวิชาหนึ่ง นะครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ